เป็นได้ล่ะความรู้สึก
รู้สึกดีใจแรงเลย
ดีใจแฮงเลย
แม่น
<laughs> เคยคิดเคยฝันอยู่บ่นี่
บ่ น้องบ่เคยคิดเลยว่าสิได้เป็นของตัวเองหั้นนะ และสิมีผู้มาช่วยเหลือน้อง
แต่เก่าน่ะแบบว่า เคยเห็นอยู่บ่แบบว่าเพิ่นไปซอยคนอื่นหั้นนะ
เคยเห็นอยู่
เออแล้วบ่คิดว่าสิมาถือเจ้าของเองบ่
แม่น
อ๋อ
บ่คิดเลย
<laughs> เพิ่นอยากได้ที่สุดก็คือไฟเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วห้องน้ำได้ใส่ไหนล่ะไปเข้าใส่ซะนี่อ่ะขออนุญาตเด้อเว้ากันตรงๆเลย
ห้องน้ำบ่ น้องก็ขออนุญาตนำเด้อ
โดย
น้องไปป่าพู้น
ไปป่าโอ้อยู่ป่า
แม่น โดย
<laughs> โดยทางมื้อนี้เนาะเอื้อยก็เข้ามาแจ้งข่าวดีเด้อรุ่นนะแม่บัดนี้
คือ
<laughs> หยังบัดนี้ <laughs> ข่าวดีหยังบัดนี้
ให้
โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพบพ้อกันมื้อนี้กาพี่แหละทุกคนเลยเนาะได้เดินทางเข้ามาหาทางน้องเตี้ยและก็น้องพัดเพิ่นโดยก็รู้สึกว่าได้ยินเพิ่นมีข่าวๆเข้ามาว่าซั่นเนาะ อ่ะโอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมแล้วก็ไปถามแล้วก็แสดงความยินดีเนาะหรือว่าแล้วหรือบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อ บรรยากาศตอนเช้าๆก็ลมหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ โต มากะ มาคนละเทื่อแต่มาพ้อกันอยู่พี่เนาะ ผู้ทางเขาสาวบุญสาวนวลเพิ่นเอาสำบายดีเด้อทางนี้เด้
โอ้สบายด
ออ่ะตื่นยุบเลยเนาะ
ี กำลังคุยกันเว้า
<laughs> โดย
กำลังว่าสิเว้ากันนะว่าไปทางใดมื้อนี้
ฮะ
เป็นใส่เสื้อสีชม้พูได้วันนี้แหละ
โอ
บาทเดียวอะ
สายหวานเนาะวันนี้เนาะรู้สึกว่าจะเป็นสายหวานได้
ไม่บ่นี่
โอ้ยซื้อแต่โดนแล้วเนาะสามกเนาะ
หากะมานุ่งนี่
โดย
แม่นครั้งแรกเลยนุ่งมื้อนี้
โอ้ยเนาะ
เพิ่นเป็นสาวสายหวานได้วันนี้เนาะ
มาแบบว่ามื้อนี้มันสีลมๆนะสามก
เอ อ
ข่อยก็ป้องกันเนาะข่อยก็ขมอมอ่อนคือกัน
เออ <laughs> โดย
ขมอมอ่อนได้ซั่นคือลมพัดแล้วมันเป็นขี้มูกย่อยได้ซั่น
เออ โอ
มันก็ต้องใส่แบบหนาๆแหน่จักหน่อยนะ
้ โดยจักสั้นน่ะ
สองสั้นนี่แหละหักตัวนี้สั้นหนึ่งเป็นสาม
โอ้ โอ้เป็นสามบ่
แม่นเพราะว่าอากาศมันหนาวก็ต้อง
โต สาวนวลนี่จักสั้นสาวนวลน่ะ
นั่นแน่
ข่อยบ่สามช้อน
ส่วนกระสาบ
ป้าโตมีแต่คนใส่เสื้อเกราะเนาะยามหนาวเนาะพ่อ
สามช้อน
โอ้มันหนาวเด้เนาะ
แม่พี่น้องเอ้ย ลมเนาะจะว่า 4-5มื้อ
แม่
ก็ต้องใส่หมวกใส่หยังเฮามัน
แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หนาวคือว่าเลยไปใส่มาใส่ก็
ไปมาทางใดก็ลำบากลมเนาะ
หัก
ใช่
นี่
ฮะ มีแล้ว <laughs> อิหยังซั่น
อย่าเว้าดังหลาย
โดย
จังแม่นหยังอันนี้
เอออย่าเว้าดังยันว่าเพิ่นสิได้ยิน <laughs> เจ้าว่าสิถามหยัง
ข่าว ฮะ นี่ซั่นว่าข่าวดอกข่าวดีเข้ามาเนาะไอ้เด้แล้วแล้วบ่
ดีหั้นแหล้ว
เออเพิ่นได้แล้วแล้วบ่
เรียบร้อย
เออ <laughs> เรียบร้อยแล้วบ่ซั่นเนาะ
เรียบร้อยพ่อบ้านมาเรียบร้อย
โดยแท้กันเรียบร้อยแล้วบ่
ข่าวดีแบบที่ยิ่งใหญ่เลยนะสมมุติ
ทาง สาวบุญเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แบบยิ่งใหญ่เลยนะฮู้บ่ว่าข่อยมาแต่เด็กสำใดเพราะว่าผู้บ้านเพิ่นโอ้ยมาไวเด้อเพิ่นก็มีเวียกนะข่อยมาฮอดปั๊มน้ำมันฮู้บ่ว่าข่อยเป็นหยัง
เป็นหยัง
มาเปิดใส่น้ำมัน เปิดเบิ่งอีหยังบ่มีอุปกรณ์บ่เอากลับเมื่ออีกว่าน่ะก็เลยมาสายคือเก่า เอาเพิ่น
เพิ่นพาวแฮงเนาะ
แบบ
พาแฮงเนาะจนลืมอุปกรณ์
ทางในบ้านเพิ่นก็อยากมีเวียกนะเพิ่นฟ้าวอยากไปเนาะวันนี้ก็เลยออกมาพ่อสาวนวลน่ะข่อยไปก่อนเด้อว่ะ ไปก่อนสาวนวลบัดไปใครบ่เห็นอุปกรณ์ลบคืนบัดนี้
ไปก็เลิกสาวนวลบ่ได้บังกลับมาอีกเนี่ยเอ้า
บอกว่าสาวนวลนะเจ้าไปน้ำหลังเด้อว่าเออได้เพิ่นว่าเพราะว่าเฮาต้องพาออกมาทางในบ้านเพิ่นก็อยากไปทางใหม่นะสาวนวล
ไป
แม่นเฮาแม่นเฮาก็เข้าใจเพิ่น
โดย
แม่น
ถือว่า
บ่เข้าเพิ่นแล้วหากเพิ่นเป็นในบ้านเนาะเพิ่นต้องไปหม่องนั่นหม่องนี่เนาะ
แม่นๆเวียกงานเพิ่นหลายในบ้านเนาะบ่คือลูกบ้าน <laughs> ถ่ายเกียรติแต่เขาหน้า
ลูกบ้านก็สิเว้ากว่าเนาะ
เด้อ
แฮงหลายกว่านั่นอีก
เออหลายกว่าบ่แล้วเป็นได้แทกเถิกเด้อเท่าใดอยู่นี่มันเท่าใดคุณเท่าใด
ทางด้านนี้ก็รวมไปฮอนเงาะพุ่นก็23
ไปฮอดไสอันสาบุญฮอดหัวพุ่นบ่
ค่ารักนี่ได้สมอง
อ๋อรักอันนี้
แม่นค่ารักนี่
เลยหลังคาอยู่บ่นี่ฮะ
เลยนี่เด้เลยอยู่นี่พอดีนั่นเลยคันเพื่อพอดีเฮาปลูกเฮือนสมมุติว่าเนาะก็ต้องได้ยับเข้ามาทางซี่นะ พี่แบบนี้
โดย
เฮาก็เผื่อไว้23ฮอดพู้แล้วก็ทางกกขามพุ่นก็7เมตรด้านพุ่นน่ะ20เมตรเพิ่นแทงด้านข้าง ด้านนี้10เมตรเพิ่นน่ะ
ทางหน้านี่10
แม่น10
ทางหลังเท่าใดนะ
ทางหลังนะห้อมตัวนั้นให้ห้อมกกขามน่ะ7เมตรสมมุติเอ้ย
โอ้ดินสวย
แม่นดินเพิ่นเป็นจังซี่นะดินเป็นจังซี่
เออ
แม่นแหละเงาะไปสิเด้
บัดอันส่วนทางนี้จักเม็ดก็จะว่ากินนี่
ส่วนทางนี้น่ะแบบว่าคันว่าตัวนี้ฮอดเสาเฮือนน่ะ17บัดนี้มันมีเงาะไปทั้งหัวเฮือนแล้วก็เงาะเด้
เจ้ยใส่ต้นขาม
แม่นนี่มันเป็นเดินไปสิแล้วก็เงาะสินะสมมุติ <laughs>
มือก็เงาะน้ำเนาะ
แม่นแบบว่ามันเงาะเด้
เพิ่นเจ้ยใส่ก็ขามหั่นบ่สะบุญ
เพิ่นก็บ่ได้เจ้ยดอกเพิ่นเฮ็ดเพียงเป็นแว็กไปเด้คันเฮ็ดเจ้ยแล้วมันสิยากคันเฮ็ดสิแต่มันเป็นตอนของมันอยู่เป็นแว็กของมันอยู่
บัดส่วนทางนี้เท่าใดก็จะว่า
ทางนี้
ซ้ำเดียวกันบ่ซาวทางนี้เท่าใดก็
ทางนี้17แล้วก็เงาะไปหันรวมเป็น23ทางนี้ ทางนี้ก็10ทางนั้น7ก็คันว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านก็ธรรมดาอยู่
โอ้ยโอเคแล้วซ้ำนี้เนาะ
แม่นแม่นโอเคอยู่ซ้ำนี้เนาะมากับไผเด้มื้อนี้
ฮะ สาวนวลสวนซื่นแล้วพอได้สดชื่นน้ำเพิ่น
สดชื่นคักมื้อนี้ลม
ชื่นแห้งได้ว่ากับสาวนวลน่ะจนว่าจนหนาวจนสั้น
ข่อย
ชื่นแฮงโพด
ว่าย้านบ่สดชื่นเนาะหัวลมแบบนี้
ฮะ เป็นได
อ้าวมีแต่มันสิแห้งแล้ว
จอง <laughs> จังเขาแล้วเนาะ
เนาะสาวนวลเนาะลมแห้งปานนี้มันสิสดชื่นบ่มีแต่มันสิแห้งแล้วเนาะแม่น
โดย โดย โต
มีแต่สิห่าวแล้วบัด
ก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะสาวบุญ
แม่นๆเรียบร้อยก็ดีใจนำน้องเพิ่นอยู่ข้อยก็ได้มีแต่สิให้เพิ่นหาหลักใหญ่มาฝังไว้ต่ำๆก็ได้เนาะไว้สิบอกเพิ่นแบบนั้นแหละเราก็ได้
โดย โดย 10 อืม
โอ้สาวมุก
ฮะ
บ้านเพิ่นยังมีหมูอยู่ในบ้านเราเบิดแหละ
เบิดในเบิ่งก็น่าข่อยนะ <laughs> เจ้าบ่เคยเห็นบ่
อ้าว อ้าวอันนั้นเจ้าบ่ได้ปล่อยเด้เจ้าขังเด้
เอาข่อยก็ปล่อยตามเดินหน้าอยู่เออไป้เบิ่งเด้อ
ปกติอันนี้ บ่โอ ใครอยู่ปล่อยเดินหน้ามันจะบ่มาขี้ให้ข้อยเรือนข้อยนะเออสมมุติเพิ่นเลี้ยงหมู
เนาะ โดย โดยตู้แม่เนาะหมู่ตู้แม่
อ๋อข้อยคิดว่าเรือนเบิดหมูแล้วซั้นดอก
อ๋อ
<laughs>
ยังเนาะคันอยากเห็นมาเบิ่ง
โอ้น่ะข้อยบ่เห็นนะข้อยหาก็เห็นมื้อนี้หมูดำนี่
หาก็เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้
เจ้าเลี้ยงหมูดำหรือหมูขาว
หมูนี่แหละ
อ๋อ
โดย
อือๆๆ
เอาซะโอเคเดี๋ยวทางสาวมุกดาขอโต
โดยพู้นแหละ
เข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเด้อใส่น้องเตี้ยเพิ่นอยู่เอ้า
น้องเพิ่นอยู่พู้นแหละเนาะ ซั้นข้อยเอาเลยเดะมันระเบิด
บ่ได้ได้ตัวนี้เนาะ
ของข้อยแฮ่งบ่มีข้างหนึ่งอยู่
เอาเพได้บ่
แม่นใช้ข้างเดียวก็บ่เป็นหยังสมมุกดังอยู่
โอ้ เออดังอยู่
ข้อยน่ะเสียงข้อยมันดังอยู่นะข้อย
เอ้าใครอยู่ซะคือข่อยนี่ต้องใช้ซอง
ซึ้นไปโลด เดี๋ยวๆสบายดีเด้อสมมุติเด้อ
โดยอ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โต อ่ะว้ากำลังมาสิไปหาเพิ่นมาหาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีอีล่ะ
สบายดี
โดยป้า โตผู้งามขึ้นเนาะเพิ่นได้รับข่าวดีมีโชคมีชัยก็งามขึ้นกว่าเก่าได้สะบุญเอ้ย
งามเด้น้องเพิ่นก็สวย
โดย อ่ะ
เนาะ
นิบไม้ให้เอื้อยแหน่เนาะ
ทางน้องเตี้ยเพิ่นก็ จักเพิ่นไปทางใดบุไปเวียกว่าซั่น
เพิ่นบ่อยู่บ่
โดย
จักเพิ่นไปเวียกไสเนาะ
เพิ่นรู้อยู่บ่ว่าสิอั่น เจ้ามานี่
น้องบ่ ก็
โดย
รู้อยู่ล่ะว่าแต่น้องพัดเพิ่นยังอยู่อยู่ก็บ่เป็นหยังดอก
โดย
เออ หรือว่านัดกันแล้วบ่
นัดอยู่
นัดเมื่อ
โอ
<laughs> นัด
วานนี้
้
กับน้องเพิ่นแต่แลงวานนี่โทรมาหาเพิ่น
แม่บุญโทรหาเมื่อแลงวานนี้
โอ
ก็ซั้นก็ย้านแบบบ่พ้อในบ้านเพิ่นคือมื้อนั้นแหละ
้
โดย
โดย
ก็ต้องโทรมานัดหมายเพิ่น
โดย
เพราะว่า
เฮาเป็นหยังน่ะข้อยเห็นกล้วยทานีเด้อ
หึ
ฮะเป็นหยังเด้สาวนวล
ข้อยว่า
เจ้าน่ะอยู่ซื่อๆเด้
บาด
กล้วยทานีกล้วยทานี
เจ้านั่น แนมทางนั้นทางนี้อยู่ <laughs> เจ้าน่ะแนมทางนั้นทางนี้อย่าอย่าเจ้าอย่า
สาวมุกแล้วแฮ่งอยากอยู่
<laughs> โดยก็ถือว่า
เดี๋ยวข้อยขอตัวไปอันนั่นก่อนเด้อจักหน่อย
หือ ขอบ่ไปโลดไปยังบ่ต้องขอครับ <laughs> เด้อ
ขอตัวกันแป๊บหนึ่งเด้อ
สาวน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอะลมกับน้องเพิ่นเนาะมีแต่อยากหลงลืมๆแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
หาบ่อนนั่งก็ได้อย่าว่าเมื่อยยืน
ทางเนาะ ไปบ่นั่งทางใดบัดนี้
นั่งบ้านบ่มีอะขอนไม้
จุดใดจุดหนึ่งก็ได้เนาะไปสาภาพไปนั่ง
พอนั่งแล้ว ไปเด้อ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เนี่ย
กาทางสาวมุกดาก็มาพู้นแหละแต่โดนเติบเนาะ ขึ้นเทิงบ่ซะ
เนี่ยแดดแล้ว
ขึ้นเทิงพุ่นไปยัง
ขึ้นเทิงก็ได้เนาะ
เออไป
โดยโดดเด้อ
เอ้าข้างพาแล้วบ่บัดนี้
แม่นลุงใหญ่เพิ่นว่าเฮ็ดให้
เออ โดยอ้าวดีแล้วดีแล้วเนาะเป็นผู้หญิงแม่ย่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้างพา โอ้โหเพิ่นมาเฮ็ดมื้อใดนี่เนาะ
มื้อซืนนี่
โอ้
เพิ่นมา
ใครแน่เนาะบัดนี้
โดย
ยามหนาวเนาะเราก็ได้เฮ็ดให้เรากึ่งปึงอยู่ว่าซั่น
เริ่มหนาวแล้ว2-3มื้อมานี่
แม่น ตั้งกล้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โต ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดอันว่าอันข่าวดีเข้ามา เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
คือสิโล่งมุกโล่งใจบ่อีหล่าเอ้ยบัดนี้
แม่น้องก็ดีใจแบบเป็นของตัวเองนะสิเฮ็ดหยังก็สบายแบบนี้
แต่ก่อนก็เฮาเฮ็ดหยังก็ยังเกรงใจเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
เฮ็ดหยังไปหลายก็บ่ได้
อาศัยเพิ่นอยู่เด้
โดย <coughs> บัดนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ยังหยังแหน่บัดนี้ล่ะ
ยังแต่ <laughs> ทางสร้างแล้วก็ห้องน้ำ
โอ้จุดที่เจ้าว่าอยากได้ที่สุดคือหยังซะนี่
เข้าไฟ อยากได้ที่สุดบ่ น้องอยากเข้าไฟก่อนคันเป็นไปได้หั้นนะ ที่อยากได้ที่สุด
ไฟนี่คือหลักเลยบ่
แม่น
โอ้แล้วไฟนี่ใช้บ่ได้บ่น้อง
มัน <laughs> นี่ก็ขอใช้นำเพิ่นได้ต่ออันนี้สายต่อ้ใช้นำเพิ่น
โอ โดยคือ จำเป็นสำหรับเจ้าเลยแม่นบ่
แม่น
คืออยากได้ไฟบ่
โดย
โอ้บัดนี้หั้นยังขาดหยังแหน่ซะนี่มีพวกน้ำเนาะ
โดย
แล้วก็ห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องกับไฟ
โดย
เนาะอ๋อแต่ว่าเรือนนี่ก็ ถามว่าอยู่ได้บ่ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะอีหล่ะ
แม่นแม่นส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้ว
โดยบ่คักแต่บ่อยากมีประตูหั้นแหละเนาะ
โดย โดยประตูเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ด <laughs> แม่น
<laughs> อ๋อเพิ่นยังสิมาเฮ็ดอยู่แม่นบ่ โดยก็ ยังเหลือแต่เป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นน้ำเนาะแต่ว่าน้ำนี่เพิ่นมาแจ้งข่าวดีแล้วบ่
โดย แม่นเพิ่นมาตั้งแต่มื้อก่อนพู้นเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดน้ำให้
โดยถือว่าน้ำนี่ ไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
โดย
มีทางผู้ใหญ่เพิ่นจับจองเข้ามาแล้วเนาะก็เป็นทางสาวแก้วเพิ่น
โดย
ว่าเพิ่น รับมาก่อนสาวมุกเนาะที่แรกก็ว่าสิสาวมุกสิจ่อให้ทางน้องเพิ่น บัดนี้ก็เลยเป็นทางสาวแก้วเพิ่น เป็นจั่งใดล่ะความรู้สึก
รู้สึกดีใจแรงเลย
ดีใจแรงเลย
แม่น
<laughs> เคยคิดเคยฝันอยู่บ่นี่
บ่น้องบ่เคยคิดเลยว่า สิได้เป็นของตัวเองหั้นนะแบบสิมีผู้มาช่วยเหลือน้อง
แต่เก่าน่ะแบบว่า เคยเห็นอยู่บ่แบบว่าเพิ่นไปช่วยคนอื่นหั้นนะ
เคยเห็นอยู่
เออแล้วบ่คิดว่าสิมาถือเจ้าของเองบ่
แม่น
อ๋อ
บ่คิดเลย
<laughs> บ่คิดเลยเนาะคันสิว่าแล้วก็บ่คิดบ่ฝันเลยแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ป๊าโตก็ถือว่า ช่อง YouTube เราเข้ามาหลายช่องซุมใส่กันก็ได้ทางนั้นทางนี้เนาะล่ะ
โดย
เออบัดนี้ก็ถือว่ายังแต่อันนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ห้องน้ำกับ ไฟ
แม่น
เอ้าให้เอื้อยให้เจ้าเลือกห้องน้ำกับไฟนี่เจ้าอยากได้ตัวใดก่อน
อยากได้ไฟก่อน
ไฟก่อนแม่นบ่
แม่น
อ๋อบ่เอาห้องน้ำติ
<laughs>
<laughs> ถามว่าอยากได้ก็อยากได้เบิดสองแหล้วเนาะแต่ว่าไฟกับห้องน้ำนี่ไฟจำเป็นกว่าห้องน้ำแม่นบ่
แม่น
เออแล้วซุมื้อนี้ใต้ได้อยู่บ่ซันนี่
ได้อยู่แต่ก็เสียนำเพิ่นน่ะนะแต่ละเดือนมา
เท่าใดอีหล่ะเสียนำเพิ่นต่อเดือน
ถ้าเพิ่นแพงก็บางทีเพิ่นเป็นแสนน้องก็เสียคนละครึ่งแบบนี้
อ๋อแสนหนึ่งเพิ่นใช้จักเฮือน
เพิ่นสองเฮือน
เฮือนเจ้ากับเฮือนเพิ่น
แม่น
อ๋อแพงเติบได้เนาะ
แต่ว่าเอ้ยเพิ่นน่ะสองเฮือนแล้วก็เฮือนน้องก็เป็นสามนะ
อ๋อว่าอยู่คือแพงแท้
โดย
บัดนี้หารกันสามบ่
หารกันสอง
สองคนหนึ่ง
โดยข่อยกับแม่ใหญ่
ฮะบาดอันทางเพิ่นน่ะใช้สองเฮือนแต่ว่าหารกับเจ้าคนครึ่ง
แม่น
โอ้
น้องก็ใส่น้ำเพิ่นน่ะนะ
โดยแต่ว่าเฮาก็สิเว้าหยังบ่ได้เนาะเพราะว่าอันเฮาใส่น้ำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วอยู่พี่เขาไผแพงบ่ใส่ล่ะ
แพงอยู่ค่ะ
เขาคันเขาไฟนี่ก็บ่ไกลแล้วว่าเฮือนเจ้าหิน่ะ
แม่นบ่ไกลอยู่เสา
เสาเนาะ เสาใกล้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่พอฮอดอัน30เมตรประมาณนี้จังเนาะ
แม่น
30 เมตร35 เมตรประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้และอีหล่าฮู้อยู่บ่ซะสมมุติว่าอันเอาไฟลงเท่าใดซะนี่
มันก็สิแพงอยู่น้องเห็นเขาลงทางนั้น หมื่นปลายเห็น
หมื่นกว่าพุ่นบ่
แม่น
แล้วอันเป็นคนในบ้านนี่บ่เข้าไฟ
บ่เป็นคนทางเมืองเพิ่น
เอาเมืองมาเข้า
แม่น
เอออยู่หลักสามนี่บ่
อยู่แก้งกอก
แกงเกาะ
แม่น
อ๋อต้องโทรเพิ่นมาเข้าให้
แม่น
อ๋อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโตแล้วในเฮือนนี่มีหลอดไฟหลอดเดียวนี่บ่
แม่นสองหลอดให้
สองหลอด
ต่อออกมาเพิ่น
อ๋อ
และเวลาไปหันไปนี่แล้วมาค่ำมันนะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันมืดน้องก็เลยไปซื้อมาใส่
ทาง ซื้อมาใส่
โดย
โดยใส่สองหลอดแต่ตารางมันมีบ่ล่ะ
บ่
เออคือใส่แต่ในห้องกับอันทางนี้
แม่น
โดยก็ถือว่าเพิ่นอยากได้ที่สุดก็คือไฟเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วห้องน้ำได้ใส่ไหนล่ะไปเข้าใส่ซะนี่อ่ะขออนุญาตเด้อเว้ากันตรงๆเลย
ห้องน้ำบ่
โดย
น้องก็ขออนุญาตนะเด้อน้องไปป่าพู้
ไปป่าโอ้อยู่ป่า
แม่น โดย
โดยถามน้องเตี้ยอยู่เนาะมื้อน่ะก็ป่าเพิ่นว่าเนาะคือห้องน้ำไกลเติบบ่
ไกลเติบแล้วพู้ ทางพู้
ไกลเติบ
แม่น
โดยเนาะไกลเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าซั่นป้าเวลายามฝนได้ซะนี่เนาะกลางค่ำกลางคืนได้ซะ
ไปบางทีก็คันแบบมันกลางค่ำกลางคืนก็ไปขอน้ำหมู่
เออ
ขอข้าวน้ำหมู่
บ้านใกล้เฮือนเคียงนี่บ่
แม่น
แล้วเฮือนแม่ใหญ่จะได้มีอยู่บ่ห้องน้ำ
เพิ่นมีอยู่แต่คือว่าเพิ่นบ่ได้ใช้เพิ่นว่า
อ้าวเป็นจั่งใด
เพิ่นไปใช้นำเอื้อลูกชายเพิ่นบ่จักเพิ่นว่ามันเต็มบ่
อ๋อก็เลยบ่กล้าขอข้าวนำเพิ่น
แม่น
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีห้องน้ำกับไฟนี่ยากๆอยู่
แม่น
น้ำนี่ถือว่ามีข่าวดีเข้ามาแน่เนาะมีแต่ว่ารอเพิ่นมาเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดอีหล่ะความรู้สึก
น้องรู้สึกดีใจเลย
ดีใจเลยเนาะ เพราะว่า
ว่าสิได้เป็นของตัวเองดีบ่
<laughs> ลุ้นอยู่แม่นบ่
แม่น
เออ <laughs> โดยแล้ว
คิดมาตลอดเลยว่าสิได้อยู่บ่ ได้นี่สิได้อยู่บ่แบบนี้คิด
โอ้ เคยคิดอยู่แม่นบ่
แม่นคิดแทบคุมื้อเลยแต่ก่อนก็
เออ โอ
ห้องน้ำ
้คิดแทบทุกมื้อว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาเวลาเจ้าไปเอาน้ำเอาในเด้ซะนี่ล่ะเอาอยู่ไสซะนี่
โดย เนี่ยใช้นำเพิ่นเนี่ย
ใส่นำเพิ่น
แม่น
ไปหาบเอาบ่
แม่นหาบเอา
โอ้ไปหาบเอา ของเพิ่นน่ะมีหลายน้ำบ่
แม่น
โอ้เวลานั่นก็ คือว่าแหล้วเนาะแบบ ต้องพร้อมเพิ่นเปิดนี่ฟ้าวไปหามาไว้หลายๆเลยเนาะ
แม่นหาบไว้
มีกระถางใส่อยู่บ่
เด้ถังเขียวใหญ่หาไว้
โอ้ถังใหญ่ๆน่ะบ่มีบ่
บ่
แบบเราหามาใส่ไว้หั้นนะ
บ่
โอ้มีแต่หามาใส่ถังน้อยๆนี่เลย
มีแต่หาบ แม่น
โอ
หาบมื้อต่อมื้อหั้นแหละใช้
้ อืมๆๆๆโดย โตะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ คือมื้อนี้เนาะเอื้อยก็เข้ามาแจ้งข่าวดีเด้อ รุ่นนะแม่บัดนี้ <laughs> มีหยังบัดนี้ <laughs> ข่าวดีหยังบัดนี้
ใคร
<laughs> ทายเบิ่งดูมีหยังบัดนี้
โอ้
ฮะ
ห้องน้ำบ่
เอ้า <laughs>
เอาดี
ห้องน้ำบ่
บ่รู้คือกัน
เอออะคือถ้วยว่าเป็นห้องน้ำซั้น
อ้าวน่าสิแม่นห้องน้ำแหล้วได้ยินเขาเว้า
เออ <laughs> ได้ยินเขาเว้าว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่มื้อเว้าน่ะน้องพัดเพิ่นบ่อยู่ได้ยินผู้ใดเว้าบัดนี้
ยินน้องเตี้ยว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดห้องน้ำบ่หรือสิมา ทางสร้างบ่ได้ยินเพิ่นเว้า
เนาะ <laughs> โดยเอ้าก็คือมื้อนี้ก็ สิมาถือว่าแจ้งข่าวดีเด้เนาะ แต่ที่แรกเอื้อยก็ว่าสิเฮ็ด ทางสร้างให้เจ้า และบัดนี้ก็เลยสิเฮ็ดห้องน้ำให้ เพราะว่าเพิ่นรับไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะเป็นทางน้ำก็เลยสิเป็นห้องน้ำให้เจ้าบัดนี้
โดย
เพราะว่าไฟหั้นจะยังมีใต้อยู่
โดย
เดี๋ยวเอาห้องน้ำก่อนเนาะถ้าว่ามีงบเข้ามาก็จั่งต่อเติมเข้าเรื่องไฟเด้อ
โดย
เพราะห้องน้ำนี่เราคือว่าแหละเราขอใช้นำคนอื่นนี่ก็ยากๆได้
แม่น
ผู้ใดมีแต่ปลา <laughs> ทางน้องเตี้ยผัดโอ้ห้องน้ำได้มาก่อนเนาะทางนั้น <laughs> น้องพัดผัดเป็นไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะน้องเตี้ยนี่ห้องน้ำแล้วเพิ่นมาก่อนเนาะเพราะว่าเวลาเพิ่นเจ็บท้องเจ็บท้องก็
แม่นกลางค่ำกลางคืนก็ยากเนาะ
ปวดท้องพู้ แล่นไปนั่นพู้นเนาะป่า <laughs> เพิ่นเอาห้องน้ำก่อนเนาะทางน้องเตี้ยเพิ่น ก็มีแต่ว่า รอเวลาตามความเหมาะสม
โดย
แล้วก็สิมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเด้อมื้อนี้ก็คือมาแจ้งให้รู้คร่าวๆว่าสินอนบ่หลับอีกมื้อแลง
โดย โดย
<laughs> ข่าวดีคือมาต่อเนื่องแท้เนาะ <laughs> โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะรับแบบโศกสั้นซองเลยเนาะ ใช้น้องนุ่งไปทางไหนเบิดซะนี่
ไปโรงเรียนน้อง
ไปโรงเรียน
แม่น
บัดนี้หั้นน้องพัดเพิ่นก็ไปเวียกบ่หรือไปเกี่ยวข้าวบ่
บ่ได้ไปมื้อนี้ พอดีแม่บุญเพิ่นโทรนัดตั้งแต่แลงวาน
มีเฟซเป็นของตัวเองอยู่บ่
โดยมีแล้ว
อ๋อทางสาวมุกดาก็บ่ได้เอาไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเวลาจำเป็นหยังเนาะพอได้แล่นมาก็พอได้บ่เสียเที่ยว
แม่น
ก็เลยอีหล่าบ่ได้ไปเกี่ยวข้าว
แม่น
ปกติไปทุกมื้อบ่
แม่น เมื่อวานนี้ก็ไป
อ๋อไปเกี่ยวหาเกี่ยวเป็นมื้อบ่
แม่น เกี่ยวเป็นมื้อ
อ๋อมื้อเท่าใดเขาให้อยู่
มื้อละแสน
มื้อละแสน
โดย
อ๋อในบ้านนี่บ่
แม่น บางทีก็บ้านอื่นเขามารับเอา
โอ้เขามารับเอา
โดย
มื้อละแสนคือเก่าบ่
แม่น
อ๋อโดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะบัดนี้ก็ถือว่า คือสิดีมกดีใจหลายเติบบัดนี้เนาะ
แม่น
ข่าวดีเข้ามาแบบรัวๆเลยเนาะแบบป้าตั้งโตทันอยู่บ่นี่
น้องบ่คิดเลยว่าสิได้ ดินก็ได้เป็นของตัวเองนะ
โดยอ้าวเฮ็ดหยังก็คือสิสะดวกสบายเนาะอย่างน้อยก็คือสิแบบว่า นอนหลับนอนเจ็บว่าซั่นซะเนาะบ่มีแนวคิดกังวลเพราะว่า เว้าพื้นทางอนาคตเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าหนึ่งก็แม่นอยู่ว่าดินของพ่อเนาะ
โดย
บัดนี้พ่อบ่อยู่เนาะบัดนี้ทาง ย่าแม่นบ่อีหล่ะ
แม่น
ถ้าสมมุติว่าอนาคตเนาะล้มหายตายจากไปผัด ย้านที่สุดก็คือลูกเพิ่น
แม่น
เพราะว่าอันนี้หาทางสาวมุกดา บ่ได้อันเห็นคนอื่นหรอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจอกับตัวเอ้ยเอง
โดย
พอเสาหลัก ไปแบบว่าเป็นมูลของแม่หั้นนะ
แม่น
พ่อแม่เอ้ยเสียนี่ ขุมมาแซวๆอยากได้ดินได้นานะ
โดย
ป้าแบบก็เลยย่านแบบนั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องกระทั่งแม่เฒ่าเพิ่นก็ เฮ็ดถูกต้องอยู่อย่างน้อยก็ถามว่า เพิ่นแบ่ง ให้อยู่ได้บ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องคือดินนี่ค่ะปกติก็ทางย่าเพิ่นแบ่งให้อยู่อยู่แล้วเพราะผู้บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะว่าเอ้าดินซ้ำนี่เป็นหยังคือต้องซื้อต้องขายเนาะ
แม่น
ราคา 6,000
ก็มีคนเว้ามาอยู่
แม่นมีหลายคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
คนที่บ่ฮู้จักหั้นนะ
โดยก็คือแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องที่เฮ็ดใบซื้อขายขึ้นมาก็คือแบบว่าเพื่ออนาคตเนาะ
โดย
บางเทื่อ ทางย่าเพิ่นเนาะล้มหายตายจากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังมีหลักฐาน ที่ว่าเป็นใบซื้อขายเนาะ
โดย
ลายเซ็นในบ้าน มายืนยัน เพราะว่าทางเทื่อเฮาบ่มี หลักฐานหรือว่าลายเซ็นในบ้านเนาะ
โดย
ถ้าว่าให้กันด้วยปากเปล่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าซุมื้อนี้คันน่ะคือบ่เห็นคนเว้าน่ะคือเขาจะบ่เก็บมาใส่ใจ
โดย
และก็ย้านทั้ง เป็นละบ่าวละสาวแม่นบ่อีล่ะ
โดย
ญาติป้าญาติลุงเนาะลูก
แม่น
ลูกเต้าเพิ่นก็คือเห็นยายว่าคนยังบ่ทันสร้างครอบสร้างครัวก็มีแม่นบ่
โดย
โดยก็คือย่านแบบ มาญาติเอาคืนเนาะ <laughs> โดยอันนี้ใครแน่เพราะว่าเฮาเฮ็ดใบซื้อขายไปแล้วเนาะ ก็เลยแบบเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งเพราะว่าอย่างน้อยก็ทางพุ่นเพิ่นก็สิมาเฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่ามันแบบเป็นดินตอนนี้ก็คือเฮาซื้อให้แล้วเนาะ
โดย
โดยนั่นแหละทาง แม่เฒ่าเพิ่นก็เอาบ่แพงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ในราคาเท่าใดก็อีหล่ะ 6,000 บ่
6,000
6,000 เนาะ
โดย
โดยก็บ่แพงปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ต่างให้หลานหั้นแหละก็ต่างว่าแบบ หลักฐานชิ้นหนึ่งเนาะ
โดย
อันนี้ก็บ่แม่นเฮือนของลูกเพิ่นบ่ตัวนี้
ตัวนี้บ่
โดย
แม่นเรื่องของลูกเพิ่น
อันนี้ก็หลังคาแบบทับสังกะสีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้
โดย
แต่ว่าคันความเป็นจริงนี่ ดินของน้องนี่ สิยับเข้ามาอีกแม่นบ่
โดย
แต่ว่าคือปัจจุบันนี่น่ะแต่ว่าอันดินคันคือเว้าพื้นเนี่ยเฮือนเรายังออกไปใส่ดินเพิ่นอยู่แม่นบ่
โดย
โอเคก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือสิ เว้ากันง่ายอยู่ดอกเนาะ
แม่น
เพราะว่าคนกันเองเนาะเพราะว่าเฮือนนี้เราก็ปลุกแต่ใดมาได้ร้อยละ
โดย
อันนี้เพิ่นมาปลุกนำหลังแล้ววะเนาะ
แม่นเพิ่นปลูกนำหลังแต่เพิ่นก็มีครอบมีครัวอยู่ฝั่งไทยแล้วเพิ่นก็เลยปลูกกันอันนี้
โดย โดยอันนี้ก็คือว่าอะไรแบบ ถ้าสิว่าแล้วก็เป็นดินของพ่อของแม่เพิ่นเนาะ มาทับหลังคาเฮือนน้องพัดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยเอาจั่งใดก็มีแต่ว่าแจ้ง ข่าวดีคร่าวๆให้เจ้าฟังก่อนเด้อมีแต่ว่ามื้อใดที่ว่าพร้อม
โดย
เอื้อยก็สิมาหาเจ้าอีกเทื่อหนึ่ง
โดย
แล้วสร้างในหมู่บ้านนี่เด้เพิ่นสะดวกอันนั้นน่ะบ่ปกติแบบเฮ็ดห้องนอกห้องน้ำนี่มีบ่
มี
มีแม่นบ่
โดย
เพิ่น คนในบ้านนี่บ่อีหล่ะ
แม่น
โอ้
คนในบ้านนี่ก็มีแล้ว
เพิ่นแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่เนาะ
เพิ่นน่าสิแล้วปกติเห็นเขาน้าบ่าวเพิ่นไปหาเห็ด
อ๋อระบ่าวเจ้าฮะ
แม่นผู้ใส่เสื้อแดงเมื่อกี้นี่
โอ้ดีเด้สาจั่งได้เว้ากันง่ายเนาะเพราะคนกันเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดปกติเฮ็ดจักคนน้องแหละ
โดย เฮ็ดสามคน
สามคน
แม่น
อ๋อคือสิไวอยู่ซะเพิ่นแล้วแล้วซะเกี่ยวข้าว
เพิ่นนั่นแหละแหละแต่ย้านหมู่คู่เพิ่นยังบ่แล้ว
โอเคโอเคซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่ามื้อใด เอาความพร้อมเนาะ
โดย
เอาความพร้อมก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าเข้ามามื้อใดแหละสิโทรหาเจ้าอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
โดย
แล้วก็สิได้ให้เพิ่นมาเบิ่ง
โดย
แล้วก็ตกลงราคากันบัดนี้เนาะ โอเคบัดนี้จั่งใดก็มีแต่ว่ามื้อหน้าฟ้าใหม่เอ้ยสิเข้ามาหาใหม่เด้อ
โดย
โดยมื้อนี้ก็คือมาแจ้งข่าวดีรอบสองเนาะ
โดย
ปานถึงรางวัลที่หนึ่งเพิ่นได้นี่เนาะ
แม่นรู้สึกแบบดีแรงเลย
<laughs> เจ้าสินอนหลับอยู่บ่อีหล่ามื้อแลงฮะ
<laughs>
สิหลับอยู่บ่มื้อแลง <laughs>
ได้ยินแต่เอื้อเตี้ยเพิ่นบอกว่านี่เห็นเอื้อยนั้นมาหาเด้อเพิ่นว่าสิได้อยู่บ่ห้องน้ำนี่เพิ่นนั่งคิด
เพราะว่า ก็ ตอนนั้นเอ้ยก็เว้าคร่าวๆขึ้นมาเนาะก็ยังบ่มั่นใจเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนั้นเนาะก็เลยเว้าคร่าวๆมาก่อน
โดย
ก็บ่ได้ฮู้ดอกว่าตอนนั้นน่ะสิเฮ็ดให้เนาะก็เลยถามเพิ่นไปว่าอันถ้าสมมุติว่าเฮ็ดห้องน้ำได้เฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดเจาะน้ำเฮ็ดอยู่ไสจั่งซี้นะ
โดย โดย
ก็เอ้ยก็สิแนะนำให้เลยถ้าสมมุติว่าเพิ่นมาก่อนเนาะ
โดย
คันเฮ็ดน้ำน่ะเจาะน้ำน่ะให้มาเจาะทางหน้าเด้อเจาะทางข้างเรือนนี่ทางหน้าเรือนเด้อแต่เป็นทางข้างเอาเด้อ
โดยโดย โดย
เพราะว่าอันสิไปเจาะทางหลังเบิดหาน้ำกับห้องน้ำน่ะมันใช้แบบใกล้กันมันบ่ได้อนาคตแล้วน้ำมันสิเสีย
โดย
พอมันใกล้ห้องน้ำแล้วมันสิเป็นน้ำเสีย คันเจาะแล้วเราต้องมาเจาะทางหน้า
โดย
โอเคสามีแต่ว่าอัน ส่ำนี้แหละอีหล่ะมาแจ้งข่าวดีเจ้าไว้เนาะ
โดย
โดยมีแต่ว่ามื้อใดเอ้ยสิเข้ามาเอ้ยสินัดเจ้าอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
โดย
โอเคบัดนี้เอาเอ้ยกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยสำบายดีล่ะ
สบายด
โดี ย